It's not a game, it's a rich thing.
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันนี้ก็อยู่กับพี่มัดหมี่กันอีกแล้วนะ ก็สวัสดีในวันจันทร์ด้วยนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาแจก ไอ ดี ร้านอาหารริมทะเลนะ ก็ไปดูกันเลยนะว่า ไอ ดี ที่พี่มัดหมี่แจกเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยเด้อ ก็คือรอบๆนะคะ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะ แล้วก็พิกัดเนี่ยอยู่ที่ริมชายฝั่งทะเลนะคะ ก็ รอบๆเนี่ยก็คือสวยมากๆเลยนะ ก็คือดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่ข้างในตัวร้านกันเลย ข้างในตัวร้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแคชเชียร์หรือเปล่า นะ ก็น่าจะใช่แหละ นะต่อมานะคะ ก็คือเป็นอ่าโซน ที่แบบ นั่งทานอาหารของลูกค้า นะคะ ก็เดี๋ยวมากันที่โซนต่อมาเลยนะคะ โซนต่อมานะคะก็จะเป็นที่นั่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็โคมไฟเนี่ยสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ชั้นบนกันเลยนะคะ ก็ชั้นบนนะคะ ก็ เป็นอ่าโซนที่นั่งรับประทานอาหารเหมือนกัน แล้วก็มีโคมไฟห้อยลงมาด้วยนะคะ สวยมากๆเลยแบบ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นอ่าโซนที่ ลูกค้าเนี่ยน่าจะมาสั่งอาหารนะ แล้วก็โซนต่อมานะคะก็จะเป็นโซนครัวนั่นเอง โซนครัวเนี่ยก็แบบมินิมอลมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ ไอ ดี ก็ทิ้งไว้ให้ข้างล่างแล้วนะ